สวัสดีครับเพื่อนผมเก่งกชานะครับเพื่อนๆครับเวลาเราพูดถึงแบรนด์ McIntosh เนี่ยเราก็มักจะนึกถึงเครื่องเสียง High End ระดับโลกใช่ไหมเครื่องเสียง High End ระดับโลกนี้นะครับถือกำเนิดอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในรัฐนิวยอร์กนั่นเองนะครับตลอด เจ็ดสิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีชื่อเสียงอย่างมากทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังหรือว่าฟังเพลง แต่คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าแบรนด์ McIntosh เนี่ยจะทำเกี่ยวกับเรื่องฟังเพลงถูกไหมเพราะว่าตลอด เจ็ดสิบห้า ปีเนี่ยเราเห็นโลโก้เขาเนี่ยแล้วก็การฟังเพลงไม่ว่าจะเป็น power amp เขาเนี่ยที่หลากหลายมาก แต่จริง ๆ แล้วผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Home Theater นั้นเขาก็มีเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ต่อให้แชสซีของเขาจะดูคลาสสิกแค่ไหน รับรองได้ว่าเทคโนโลยีในตัวของเขานั้นล้ำแน่นอนครับ ตามผมมาทางนี้ครับ และนี่คือ เอ วี อาร์ ที่ผมพูดถึงครับ นี่คือ เอ วี อาร์ Flagship จากทางค่าย McIntosh ครับ รุ่นนี้มาในรหัส MHT สามร้อย นะครับ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปตอนแรกเลยนะว่าการดีไซน์ของเขา เจ็ดสิบห้า ปี เขาสามารถรักษาทรงเขาไว้ได้อย่างสวยงามมากเลยนะครับ ด้านหน้าจะมีโลโก้ McIntosh เป็นสีเขียวเห็นไหมแล้วก็ตัวอักษรด้านล่างเป็นสีฟ้าหรือว่าจอฟ้านั่นเองนะครับ ใครมองเนี่ยก็รู้เลยทันทีว่านี่คือ McIntosh นะครับ ตัวถัง body ของเขานี่ครับเป็นสีดำด้านนะทำให้แบบดูดุดันนะครับ แล้วก็ไม่เกิดรอยนิ้วมือได้ง่าย ด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยนะครับก็จะตัดด้วยสีเงินแล้วก็มี knob สองด้านนะครับ ตัวนี้เป็น input selection ตัวนี้เป็น volume control แค่นี้เองนะครับ minimal มาก ๆ เลยครับ ดูปุ๊บรู้เลยว่านี่คือ McIntosh นะครับ ตอนนี้รูปภายนอกของเขาเนี่ย basic เนาะ แต่จริงๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่าเขาไม่ได้ basic ตามที่รูปลักษณ์เขาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ให้กำลังขับที่แตกต่างจาก เอ วี อาร์ ทั่วไปอยู่ค่อนข้างพอสมควร ถ้าเกิดคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆในสังเกตเวลาเราไปซื้อ เอ วี อาร์ สักตัวหนึ่งมันจะมีตัวเลขใหญ่ๆอยู่ข้างหน้ากล่องใช่ไหมอันนั้นน่ะเป็นตัวเลขของวัตต์ที่จะเอาไว้ขับลำโพงของเรานั่นเองนะครับ บางเจ้าอาจจะเขียน ร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ แล้วแต่รุ่นที่เราเลือกนะฮะยิ่งยิ่งสูงยิ่งแพงประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ เอ วี อาร์ ตัวนี้มีกำลังขับในตัวอยู่พอสมควรเลย เท่าไหร่ที่ สี่ โอห์มเขาให้กำลังขับอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ถ้าที่ แปด โอห์มคือหรือลำโพงทั่วไปของพวกเราเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปอ่านในสเปคของ เอ วี อาร์ แล้วเนี่ย ตัวเลขที่สูงสูงที่เขาเขียนไว้เนี่ย มันจะเขียนไว้ว่า at two channel driven แปลว่าอะไร แปลว่าจำนวนวัตต์ที่เขาบอกนั้นนะมันแค่สำหรับแค่ลำโพงคู่หน้าเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เอามาขับลำโพงทุกตัว ถ้าคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆเอาไปต่อกับลำโพงทุกตัว ตัวเลขนั้นจะถูกแบ่งทอนกันออกไปนะครับทำให้ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ถ้า เอ วี อาร์ ตัวนี้ไม่ใช่แบบนั้น เคสนี้ของ McIntosh คือให้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะ แปด โอห์มนะ ทุกช่องเท่ากันหมด ทุกช่องเลยนะ แล้วบอกได้เลยว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะในแต่ละช่องเนี่ยสามารถขับลำโพงทั่วไปได้แบบสบายๆเลย ส่วนในภาค Input ของเขานะครับให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาทั้งหมด สี่ พอร์ตนะครับ หลายท่านอาจจะคิดว่า โอ๊ยทำไมมันน้อยจังเลยนะครับ จริงๆ แล้ว Study เขาโชว์มาแล้วนะครับว่า สี่ พอร์ตเนี่ยเพียงพอกับการ Input สื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี Player ดี วี ดี Player หรือว่าเกมดัง PlayStation ห้า นะครับ เพราะว่าแต่ละพอร์ตของเขาเนี่ยรองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งจะสามารถรองรับ แปด เค ได้ถึง หกสิบ เฮิรตซ์และ สี่ เค ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่นะครับที่ชื่นชอบในการเล่นเกม ดูหนังตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แต่สำหรับคนรุ่นเก่าๆอย่างเราแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับ มี เอฟ เอ็ม ด้วยนะแต่นี่สกุลไฟล์ของเขารองรับอะไรบ้าง มาตรฐานการดูหนังในทุกวันนี้เนี่ยนะครับก็คือ Dolby Atmos แน่นอนครับตัวนี้รองรับ Dolby Atmos รวมไปถึง ดี ที เอส เอ็กซ์ และ Neural X ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่จะอยู่ใน pre นะครับ pre ไม่ใช่ เอ วี อาร์ นะ ส่วน เอ วี อาร์ บางรุ่นอาจจะมีแต่ pre แพงๆอ่ะถึงจะมีระบบพวกนี้ และที่สำคัญในระบบตัวนี้ยังแถม Direct Live นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Room Correction นั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะจูนอิสระให้กับเครื่องเสียงที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย มันจะบอกเลยว่า เฮ้ยลำโพงตัวนี้ควรจะใช้ distance เท่าไหร่ level เท่าไหร่ delay เท่าไหร่ ทุกอย่างจะสามารถถูก set up ผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ให้มาฟรีเลย ซึ่งในบางรุ่นอาจจะโฆษณาว่ารองรับ Direct Live ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วจะต้องไปซื้อ license มาครับ ตัวนี้ให้ไปฟรีๆเลยครับ ในส่วนของ Output นะครับ ตัวนี้รองรับระบบ เจ็ดจุดสอง นะครับ เจ็ดจุดสอง คือจำนวนของลำโพงในการรับชมภาพยนตร์ของเรานะครับ ไอ้ตัวจุดสองนั้นคือจำนวนของ Subwoofer เห็นไหมครับว่าเจ้าเครื่องนี้มันสามารถตอบโจทย์ในการดูหนังในไฟล์ format เนี่ยได้อย่างหลากหลายแล้วก็ครบถ้วนมากเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากจะเล่น เจ็ดจุดสอง ล่ะ เราเล่นเป็นแบบอื่นได้ไหม บอกเลยครับว่าได้นะครับ ตัวนี้สามารถ config เขาได้นะครับ ให้เป็น ห้าจุดสองจุดสอง นะครับ ห้า ก็คือลำโพงด้านล่างก็จะเป็น สาม ตัวหน้าใช่ไหม แล้วก็ซ้ายขวาเป็น ห้า แล้วนะ อีก สอง เราเอาไปทำเป็น Atmos ครับ Atmos ตัวนี้นะครับก็จะเป็น down firing ลงมานะครับ ก็จะได้เสียงที่เรียกว่า Immersive นั่นเอง แต่ถ้าเกิดผมไม่อยากจะหยุดตรงนั้นนะได้ไหม ก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆไปหา power amp มาเพิ่มให้กับเขานะครับ เพื่อที่จำนวน channel ของเขาเนี่ยจะได้มากขึ้นนะครับ คราวนี้แล้วเราก็ โอ้โห นี่คือ full immersive แล้วก็รองรับระบบเสียงที่คนทำหนังเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาอย่างแท้ๆเลยนะครับ เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยของ McIntosh ก็ไม่เคยมองข้ามนะครับ ในทุกๆผลิตภัณฑ์ของ McIntosh เนี่ยนะครับเขาก็จะมีระบบ Safety ที่ built in อยู่แล้ว นั่นคือสิ่งที่ทำให้ McIntosh นั้นมีชื่อเสียงมากๆ เรียกได้ว่าแทบจะไม่ค่อยพังกันเลยนะครับ ระบบที่ผมกำลังพูดถึงนั่นก็คือระบบที่ป้องกันไฟฟ้ากระชากนั่นเองนะครับ ในตัวนี้ให้มาเหมือนกันนะครับ ไม่พอยังให้ระบบที่เรียกว่าป้องกันลำโพงคลิปอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะเปิดดังเปิดอะไรค่อยหรืออะไรเงี้ยว่า voltage เราจะ up down หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ รับรองเลยว่าระบบของคุณจะถูกป้องกันด้วยระบบ safety ของ McIntosh ครับ สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ หลังจากที่มาทดลองฟัง เอ็ม เอช ที สามร้อยเนี่ยครับผมบอกได้เลยว่าความประทับใจนี่ก็เรียกว่าล้นหลามมากนะ ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องอะไรก็แล้ว แต่ที่เราใส่เข้าไปให้เขาเล่นเนี่ยเขาถอดรหัสออกมาได้อย่างแม่นยำแล้วก็ครบถ้วนมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองฟังนะครับ สามารถติดต่อไปหา เค เอส Sun ได้เลยทั้ง สอง ที่นะครับ ที่ ซี ดี ซี อาคาร C และที่รัชดาสำนักงานใหญ่นะครับสำหรับวันนี้ผมเก่งกชาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ